ปลาวาฬ อิสสระ เฝ้ารับเสด็จ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี ประทับศรีพันวาส่วนพระองค์ สร้างความปลาบปลื้มให้กับครอบครัวอิสระอย่างล้นพ้น เมื่อทราบว่าสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จประทับที่ศรีพันวาภูเก็ตรีสอร์ทเป็นการส่วนพระองค์ โดยเฉพาะผู้บริหารของรีสอร์ทคนสำคัญอย่างปลาวาฬ วรสิทธิ อิสระ รวมถึงคนในครอบครัวอิสระที่ต่างพร้อมใจมาให้การรับเสด็จ ได้แก่ คุณสงกรานต์ คุณศรีวรา ปลาเข็ม กลักเพชรอิสระ และแพร ปราวีบุญนาค พร้อมด้วยพนักงานของศรีพันวาภูเก็ตรีสอร์ท นอกจากนี้ศรีพันวายังมีโอกาสได้ต้อนรับบุคคลที่มีชื่อเสียงของโลกอาทิ เคนนี่จี เชฟชื่อดังกอร์ดอนแรมซี่ และศรีพันวายังได้รับการโหวตมากที่สุดจากเว็บไซต์ชั้นนำของโลกอย่าง Beach Tomato ยู เค ให้เป็นโรงแรมที่มีวิวสวยที่สุดของโลก